สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาพบกับ BOSCH นะครับ ในบูธของงานบ้านแอนด์บิยอนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำตัว product ของ BOSCH นะครับ ที่เข้ามาจัดในงานงานนี้นะครับ เราเริ่มต้นด้วยตัวของ เครื่องซักผ้านะครับซีรีส์แปดนะครับ ตัว iDos
อันนี้คือซีรีส์แปด iDOS นะครับ
อ่าใช่ครับ ครับผมไซส์เก้ากิโลครับอ่า
อ่า iDOS หมายความว่ายังไงครับสำหรับตัวนี้
iDos เนี่ยจริงๆ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ iDose นะครับ เป็นการคำนวณตัวของปริมาณน้ำยาซักผ้า แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มอัตโนมัติทั้งหมดนะครับคือเครื่องตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวของการเพิ่มในเรื่องของการอำนวยความสะดวกครับ
อ๋อ
แล้วก็การลดปัญหาเกี่ยวกับการใช้ผงซักฟอกกับน้ำยาปรับผ้านุ่มที่เกินความจำเป็น อ่าเนี่ยครับ ชุดของการทำงานของเขานะครับ ทั้งตัวของน้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็น้ำยาซักผ้าสามารถคำนวณได้ตลอดเลย ทุกโปรแกรมการใช้งานนะครับอ่า
อันนี้ต้องเป็น liquid คือเป็นเหลวเท่านั้นไหม
ใช่ครับ ถ้าเป็นการคำนวณอัตโนมัติต้องเป็น
ทั้งสองตัว
liquid เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าลูกค้าใช้เป็นแบบชนิดผงนะครับ ก็สามารถเติมได้ครับ มีช่อง manual ให้
โอเคก็คือช่องนี้เป็นช่องสำหรับแบบผง
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็เป็นแบบเติมแบบ manual นะครับ
ใช่ครับ อ่า เติมทิ้งไว้ให้เต็มนะครับ ปิดเข้าไปในตำแหน่งที่พร้อมใช้งานครับพันให้สุดนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเตือนขึ้นมาที่หน้าเครื่องครับ ถ้าเราไม่เติมนะครับ สัญลักษณ์สองชุดเนี้ยครับจะกระพริบบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้ำยาปรับผ้านุ่มกับน้ำยาซักผ้ายังไม่พร้อมใช้งาน
อ๋อ
อ่า ถ้าเราเติมเต็มปุ๊บนะครับ สัญลักษณ์สองตัวนี้จะติดค้างอยู่ อ่า แล้วก็เรามาเริ่มการใช้งานจริงกันครับ อ่า เลือกโปรแกรมเสร็จปุ๊บนะครับ ด้านหน้าเครื่องก็จะบอกเราเลยครับว่าอุณหภูมิตอนนี้นะครับ ใช้ที่ สี่สิบ องศานะครับ ปรับ manual เพิ่มลดได้ตามคนต้องการนะครับผม แต่ถ้าเป็นการใช้งานจริงๆ ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นโหมดอัตโนมัติ คือโหมดที่ดีที่สุด เหมาะสำหรับเนื้อผ้าเรามากที่สุดนะครับ
อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าเราใส่เนื้อผ้าอะไรไปลงไปโปรแกรมอัตโนมัติทั้งหมดวันนี้เนี่ยก็จะคำนวณในเบื้องต้นอยู่แล้ว
อ่า ใช่ครับ
นะครับอ๋อ
support ให้เราได้ดีที่สุดแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองทดสอบการเลือกโปรแกรมใช้งานดูนะครับ อ่า ถ้าเราสังเกตหน้าจอนะ เนี่ยครับ ทุกอย่างจะถูกปรับเปลี่ยนให้นะครับ ตามความเหมาะสมของชนิดของเนื้อผ้าครับเนี่ยครับ ถ้าเป็นผ้าบางปุ๊บนะครับ รอบ spin จะต่ำลงทันทีนะครับ
รอบหมุนต่ำก็จะช่วยถนอมตัวเนื้อผ้า
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อืม
อ่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง run การทำงานกันดูนะครับ ถ้าในตัวของการใช้งานจริงนะครับ ถ้าเรา run การสตาร์ท อ่า
กดปุ่มเดียวอืม
ตัวนี้ครับ กดปุ่มเดียวครับ ระบบก็จะทำการล็อกตัวของฝาประตูนะครับ ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นเวลาที่ใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ตัว status ตรงนี้ครับ ก็จะแจ้งเรามาว่าตอนนี้เครื่องกำลังทำการซักผ้านะครับผม แต่ในกรณีที่เราไม่มีน้ำอยู่ด้านในนะครับ เครื่องก็จะแจ้งรายละเอียดเราว่าตอนนี้น้ำไม่ได้ไหลเข้ามาครับ ระบบก็จะฟ้องในหน้าจอ จะใช้เวลาอยู่ประมาณสักหนึ่งนาทีครับ เครื่องถึงจะเริ่มแจ้งการใช้งานเรา จะแพ้
อ๋อโอเคคราวนี้
ครับผม
สำหรับตัวนี้นะครับคือโปรแกรมอัตโนมัติเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ไหม
ปรับได้ครับผม
manual ในระหว่างก่อนที่จะกด start ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วในระหว่างที่เราซักไปแล้วสมมุติว่าเราลืมผ้าบางชิ้น
ครับ
ถ้าเป็นระบบอัตโนมัติเนี่ยเราสามารถที่จะ stop แล้วเพิ่มได้ไหม
เติมผ้าได้ครับใช่ครับ
อ๋อ
ก็คือเรากดตัว reload นะครับ ครับ ก็คือฟังก์ชันเดียวกันกับปุ่ม start เลยครับ start reload ปุ๊บนะครับ ฝาประตูจะเปิดให้ครับ พร้อมที่จะเติมผ้าได้ตลอดนะครับ ในกระบวนการที่เราสั่งซักไปแล้วครับ
อืม
อ่า นะครับ ส่วนฟังก์ชันนะครับที่เราจะ add เพิ่มเข้าไปนะครับ ก่อนที่เราทำการ start นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับ ในอุณหภูมิน้ำนะครับ ตัวเนี้ยเราปรับได้ตลอดนะครับผม
ห้าสิบสี่สิบถ้าเป็นน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้นะครับแล้วก็น้ำร้อนเพิ่มขึ้นมาเนาะอุณหภูมิสูงขึ้น
ใช่ ใช่ครับผม อ่าเนี่ยครับ อุณหภูมิ จริง ๆ อุณหภูมิทำได้สูงสุดที่ เก้าสิบ องศานะครับ แต่จะเฉพาะในโปรแกรม Cotton เท่านั้นนะครับ
ก็คือขึ้นอยู่กับชนิดผ้า
ใช่ครับ
ที่คำนวณแล้วว่ามีความเหมาะสม
ใช่ครับผมอ่า
อ๋อโอเค
นะครับ รอบ spin ครับ นี่ครับผมสูงสุด
พันสองพัน
นะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบครับ ต่ำสุดที่ สี่ร้อย รอบนะครับผม
โอเค
อ่า ก็สามารถที่จะปรับได้ตามความต้องการของเรานะครับ ในตัวของเวลานะครับ
ถ้าเป็นครับ อืม
เวลาเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ สามชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดเสื้อผ้าเราน้อยนะครับ เราต้องการระยะเวลาที่สั้นลง เนื่องจากว่าเสื้อผ้าทางยุโรปกับผ้าทางเอเชียเราเนี่ยเนื้อผ้าเราหนาบางไม่เท่ากันนะครับ เราจะใช้เวลาที่สั้นลง เราจะมีโหมดในการลดเวลาในการซักครับ ก็คือโหมดตรงนี้ครับ Speed Perfect ครับ เวลาจะลดลงมาครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
เหลืออยู่หนึ่งชั่วโมงกับอีก ยี่สิบเก้า นาทีแค่นั้นเองครับ
ครึ่งเดียวพอดีเลย
ใช่ทำให้ช่วยในเรื่องของการถนอมเนื้อผ้าแล้วลดปัญหาเกี่ยวกับผ้าเราสีซีดเร็วด้วย
อ๋อก็คือปรับตามชนิดของเนื้อผ้านะโอเคผ้าไทยก็จะบางๆอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับอ่า ใช่ครับ
นะครับ
ส่วนโหมดที่อยู่ด้านบนนะครับ Pre-wash นะครับสำหรับการเพิ่มรอบในการซักครับ ในกรณีที่ลูกค้ากังวลว่า เอ๊ะ เสื้อผ้าเรามีการไป อาจจะไปในศูนย์ที่เป็นเกี่ยวกับตัวของพื้นที่เสี่ยงนะครับ ที่จะมีตัวของเชื้อแบคทีเรีย
อ๋อครับ
เราจะใส่น้ำยาฆ่าเชื้อในตำแหน่งช่องนี้นะครับ
ก็คือแทนผงซักฟอกทั่วๆไปอันนี้คือเป็น
ใช่
Pre-wash เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อ
ใช่ครับ ใช่ครับ เติม Dettol เข้าไปเลยก็ได้ครับ
อ๋อ
ครับหนึ่งฝาเข้าไปปิดนะครับ
นะครับ อืม
ใช้โหมด Pre-wash ตัวนี้ครับ เพิ่มเติมขึ้นมา เครื่องจะทำการซักเพิ่มอีกประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ
ก่อนที่จะทำการซักผ้าปกติ
ก่อนที่จะทำการซักจริงใช่ครับแล้วก็จะเดนน้ำชุดนั้นทิ้งไป
โอเค
แล้วก็ซักด้วยผงซักฟอกให้เราอีกครั้งหนึ่ง เพื่อลดตัวของการเกิดกลิ่นในตัวผ้า
ครับ
ครับผม อ่า ส่วน Extra Rinse นะครับ
อ๋อ
ตัวเนี้ยก็จะเป็นการเพิ่มการล้างน้ำนะครับ สามารถทำได้ด้วยนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเสริมเนาะที่ลูกค้าต้องการใช้ก็สามารถปรับเพิ่มได้นะครับ ส่วนตัว Reduce Iron ตัวนี้ครับ จะเป็นโปรแกรมสำหรับการลดรอยยับในตัวผ้า
เพื่อช่วยให้เราซักแล้วปั่นหมาดเรียบร้อยตากเรียบร้อยแล้วรอยยับของผ้าจะน้อยลงแล้วก็รีดง่ายขึ้น
ใช่ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ๋อ
สังเกตดูนะครับ เวลาผมกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ตัวของรอบในการ spin จะต่ำลง
อ๋อ ความเร็วในการปั่นน้อยลง
ใช่ครับ
โอเคยับน้อยลง
ใช่ครับ อ่า เนี่ยครับ อืม แค่นี้เองครับผม
โอเค แล้วที่บอกว่าตัวความพิเศษของ iDOS ตัวนี้คือที่แตกต่างจากซีรีส์อื่นยังไงนะฮะนอกจากที่เติมน้ำยาและคำนวณอัตโนมัติแล้วเนี่ย
ครับ อา ครับ ในเรื่องของการดูแลครับผม
อืม
ถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ การดูแลจะค่อนข้างลำบากนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว สองจุดศูนย์ เนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่นที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาครับ ให้สมบูรณ์แบบมากขึ้นครับ การดูแลรักษาจะง่ายมากครับ สำหรับในตัวของการ control นะครับ จะอยู่ที่ตำแหน่งช่องกลางตัวนี้ครับ กดปลายนิ้วลงไปครับ ดึงออกมา
อ๋อ
ชุดนี้ก็คือชุดในการ อ่า
ควบคุมทั้งหมด
ใช่ครับ การ control ทั้งหมด เราจะไม่ล้างนะครับสังเกต
โอเค
เราจะล้างช่องนี้ได้ตลอดครับ ด้วยการเปิดจากด้านท้ายนะครับ กดแล้วดึงขึ้นมา เนี่ยครับ แทงเขาใหญ่ขนาดนี้เลย
โอเค
ใช่ครับ แล้วตัวนี้ครับจะไม่มีการเกิดปฏิกิริยาแบบว่าดึงน้ำลงไปแล้วทำให้ตัวของน้ำยาปรับผ้านุ่มเกิดความหนืดเป็นก้อนจับตัวอยู่ด้านในจะไม่เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าน้ำจะไม่ได้ลงไปในแทงใบนี้ น้ำจะลงช่องด้านนี้ด้านเดียว
อืม
ครับผม เวลาที่เราเก็บนะครับ จะเสียบลงไปจากด้านหน้านะ ตำแหน่งนี้ครับ เสียบลงไป แล้วค่อยกดด้านล่างลงนะครับ
โอเค ได้
อ่า อันนี้คือการเก็บที่ถูกต้องนะครับ
ล็อก แล้วก็เซ็นเซอร์
ใช่ครับเซ็นเซอร์ก็เก็บเข้าไปที่เดิม
กับระบบควบคุมลงไป
กดล็อก
อืม
แค่นี้เองครับ
โอเค
เสร็จแล้วครับผม ดูแลง่ายครับ อายุการใช้งานระยะยาวครับ
โอเค สำหรับเครื่องนี้ก็คือความจุสูงสุดในการที่จะซักได้คือเท่าไหร่ครับ
อ่า เก้ากิโลครับผม
เก้า กิโลกรัม ปกติแล้วการคำนวณของระบบเครื่องซักผ้าครับ เก้า กิโลกรัมเนี่ยมีคนถามมาเยอะว่า เอ๊ะ มันหมายความว่าผ้าฉันเปียก ผ้าฉันเป็นแห้งๆ หรือว่าผ้าฉันเป็นชนิดไหนหรือเปล่า
เฉพาะผ้าแห้งเท่านั้นครับ คุณหิ้วมาหนึ่งตะกร้าเนี่ย นั่นคือน้ำหนักผ้าที่เครื่องซักผ้ารองรับได้ครับผม ครับ ถ้าผ้าเปียกน้ำแล้วนั่นหมายความว่าน้ำหนักรวมทั้งหมด ซึ่งมันต้อง overload เกิน เก้ากิโลอยู่แล้วครับ
แล้วระบบมันจะคำนวณเพิ่มความชื้นให้ไหมครับ หรือว่าไม่ปกติ
ไม่แล้วครับ คือเขาจะคำนวณตั้งแต่ตัวของน้ำหนักผ้าที่เข้าไปครั้งแรก
อื
ครับผมที่เหลือก็จะเป็นการเซ็นเซอร์แล้วก็ดึงน้ำครับ
ม
เวลาที่เครื่องซักผ้าฝาหน้าดึงน้ำครับ จะไม่ดึงครั้งเดียวนะครับ แต่ค่อยๆดึงครับ แล้วตรวจวัดความชื้นในตัวผ้า หลักการของเขาเนี่ยเวลาเขาซักนะครับ เขาจะใช้วิธีการคือเอาผ้าเนี่ยแค่เอาไปชุ่มกับน้ำเท่านั้นนะครับ เราจะไม่เห็นว่าตัวของน้ำเนี่ยครึ่งถังหรือว่าเต็มถังในเครื่องซักผ้าฝาหน้า เพราะหลักการแบบนี้จะทำให้ผงซักฟอกเนี่ยมันซึมซับเข้าไปในเนื้อผ้าได้จริงครับ เวลาที่เขาทำการซักเนี่ยเสื้อผ้าเราจะสะอาดแล้วก็ถนอมเนื้อผ้าให้เราได้มากๆ
อืม โอเค อันนี้คือหนึ่งรุ่นนะครับของ BOSCH ที่เป็น iDOS นะครับ อ่า สำหรับรุ่นอื่นที่มาในงานนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง
ครับก็จะมีไซส์ สิบ กิโลครับ ตัวนี้ก็จะรองรับสำหรับลูกค้าที่ต้องการการซักผ้านวมผืนใหญ่ๆนะครับ แล้วก็กังวลว่า เอ๊ะ เสื้อ ตัวผ้านวมเราเนี่ยมันใหญ่เกินปกติเป็นสไตล์ของ king size อะไรพวกนี้ครับ เครื่องพวกนี้สามารถรองรับได้นะครับ
ก็คือควรจะใช้เป็น สิบ กิโลกรัม อ่า
ใช่ครับ อันนี้คือสำหรับลูกค้าที่เป็นผ้านวมไซส์ใหญ่จริงนะครับ แต่ถ้าเป็น queen size หรือว่าตัว หก ฟุตธรรมดานะครับ เก้า กิโลนะครับ ทุกรุ่นสามารถซักได้
เก้า กิโลก็ใช้ได้แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
ตัว dryer ของ BOSCH นะครับ dryer ของ BOSCH เนี่ยเรามีมาทั้งหมดนะครับ สี่โมเดลด้วยกัน
อ่าปีนี้มาสี่โมเดล
ใช่ครับแต่ตัวโมเดลที่เป็นไฮไลท์จริงๆ
อ่า
ก็คือตัวเทคโนโลยีสูงสุดของ Bosch ครับ เป็น heat pump
เป็น heat pump นะครับปกติเนี่ยแนะนำนิดนึงคือมันจะมีกี่ระบบนะครับตอนนี้ของ
ใช่
Bosch
อ่า ตัวของระบบจริงๆนะครับ ใน Bosch เองเนี่ย เรามีตัวเริ่มต้นนะครับ เป็น venting ครับ venting ครับ แล้วก็ตัว
ก็คือลมร้อนใช่ไหม venting
ใช่ครับตัวลมร้อนใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวที่สองก็คือตัว condense ครับ ก็คือตัวควบแน่น
condense ควบแน่นอืม
ใช่ครับแล้วก็ตัวที่ดีที่สุดนะครับ ณ ปัจจุบันเนี้ยก็คือตัว heat pump ครับ ก็คือตัวปั๊มความร้อนนั่นแหละ
อ๋อ
นะครับ
โอเค
อ่า แต่ตัว heat pump เนี่ยครับจะแตกต่างจากรุ่นทั่วๆไปในท้องตลาดก็คือว่า ระบบของเขาเนี่ยครับจะเน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็ถนอมเนื้อผ้านะครับผม และตัวเทคโนโลยีที่ได้มาจากตัวของ Bosch เองนะครับ คือเราจะใช้ตัวของเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ครับที่อยู่ด้านในเครื่องสองตัวนี้ครับจะทำหน้าที่แยกกัน ตัวที่หนึ่งเนี่ยจะตรวจวัดความร้อนนะครับ
อืม
ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ความชื้นครับ คือเมื่อไรก็ตามนะครับ ที่ความร้อนภายในถังสูงขึ้น นั่นหมายถึงว่าความชื้นภายในถังเนี่ยมันหมดลงแล้วนะครับ
อ๋อ
อ่า เป็นการยืนยันครับว่าผ้าที่อยู่ภายในถังเนี่ยมันแห้งทุกตัวแล้ว ระบบก็จะสั่งตัดการทำงานครับ อ่า อันเนี้ยจะช่วยในเรื่องของระยะเวลาในการอบผ้าครับ ปกติเครื่องทั่วไปนะเวลาเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ หน้าจอจะขึ้นมาเลยสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง อันนั้นเป็นแค่เวลาของโปรแกรมเท่านั้นนะครับ แต่เวลาเราใช้งานจริงเนี่ย เสื้อผ้าเอเชียเราเนี่ยไซส์มันตัวบางๆเล็กๆอะครับ จะอยู่ประมาณสักสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงก็สามารถทำให้ผ้าเราแห้งแล้ว ระบบก็จะตัดอัตโนมัติให้เลย
อันนี้เฉพาะตัวระบบ heat pump
จริงๆแล้ว condense ก็สามารถทำได้ครับ condense ก็สามารถทำได้
หรือว่าของ Bosch ทุกรุ่น ได้
heat pump ก็สามารถทำได้ แต่ตัว heat pump เนี่ยจะได้เปรียบคือตั้งแต่ตัวของการพิงไฟ แล้วก็เทคโนโลยีในเรื่องของการถนอมผ้า เนื่องจากว่าความร้อนภายในถังไม่ได้สูงมาก
อืมปกติจะอยู่ที่อุณหภูมิสูงสุดไม่เกินเท่าไหร่ครับถ้าเป็นระบบ
ครับผม ประมาณนะครับ ประมาณห้าสิบองศาครับไม่ได้สูงมากใช่ครับอ่าครับ
ห้าสิบองศาโอเค นะครับแล้วก็ประหยัดพลังงานเพราะว่าตัวระบบไฟฟ้าที่ใช้
ใช่ครับ
จากเดิมถ้าเป็นควบแน่นกี่วัตต์นะครับ
สองพันสามร้อยถึงสองพันห้าร้อยวัตต์
แล้วถ้าเป็นระบบ heat pump
ตัวนี้สูงสุดนะครับหนึ่งพันวัตต์นะครับ ต่ำที่สุดคือหกร้อยวัตต์
ต่ำสุดหกร้อย
ใช่ครับ
โอ้โหต่ำกว่าครึ่งอีกแล้วเนี่ย
ใช่ครับ แต่ตัวหกร้อยวัตต์เนี่ยจะไม่ใช่โมเดลรุ่นนี้นะครับ
อืม
โมเดลรุ่นนี้จะอยู่ที่หนึ่งพันวัตต์
อืม
เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของเรานะครับ โมเดลตัวนี้เราออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่สินค้าเราไม่ได้ปรับตกรุ่นนะครับ เนื่องจากว่าเทคโนโลยีเราเนี่ยมาก่อนล่วงหน้าในเมืองไทยเราในประมาณ ห้า ปีนะครับมันก็เลยไม่ตกรุ่นครับ
อืม
ยังมีขายอยู่ณปัจจุบันนี้
ขอดูราคานิดนึงนะอ่าตัวนี้
อ่าราคาในงานนะครับ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับ ในโปรโมชั่นนะครับ ลูกค้า walk in เข้ามาเนี่ย ผมมีส่วนลดให้ หกพัน นะครับ
อืม
เหลือที่ สี่หมื่นเก้าร้อย บาท
โอเคอันนี้สำหรับตัว
ครับผม
heat pump สำหรับ condense
condense condense จะเป็นโมเดลตัวของ อ่าจริงๆ condense เนี่ยครับเรามีอยู่สองไซส์นะครับ ก็คือ
อ่า
เริ่มต้นจากไซส์แปดกิโล
แปดกิโลกรัม
นะ อ่าไซส์แปดกิโลเนี่ยครับ จริงๆถ้าลูกค้าที่ใช้เครื่องซักผ้านะครับ เวลาที่เราต้องการจะเลือกเครื่องอบผ้า ผมจะแนะนำว่าเราควรจะคำนึงถึงเครื่องซักผ้าที่เราใช้อยู่
อืม
อ่าซึ่งเครื่องอบผ้าไม่ควรจะใหญ่กว่าเครื่องซักผ้าที่เรามี สมมติว่าลูกค้าใช้เครื่องซักผ้าอยู่เจ็ดกิโลแปดกิโลก็ไม่ควรจะมาซื้อเครื่องซักเครื่องอบผ้าที่เก้ากิโลนะครับ
อ๋อ
มันเกินความจำเป็นของเราเกินไป
อ๋อ
ครับ เราก็ควรจะเลือกเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อยใช่ครับ
ไซส์ใกล้ๆกัน อ่า นี่แปดกิโลกรัม
อ่าแปดกิโลครับ จริงๆถ้าเป็นแปดกิโลตัวนี้ครับ กับตัวของอ่าการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราลองดูจุดเด่นของเขาก็แล้วกันนะครับ
อ่าลองดู condense ว่าเป็นยังไงบ้าง
จุดเด่นของเขานะครับ ในตัวของโครงสร้างตัวถังเนี่ย อันนี้เราออกแบบมาเป็นพิเศษครับ เฉพาะ BOSCH จริง ๆ นะครับ แกนอบผ้าด้านในครับ คือทุกแบรนด์ในท้องตลาดเมืองไทยเนี่ยไม่ได้มีแกนตัวนี้เข้ามา แกนตัวนี้มีหน้าที่ยังไงครับ เครื่องอบผ้าเนี่ย ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราใส่ผ้าเต็มถังนะครับ การระบายอากาศจะระบายอากาศจากด้านหลังเข้ามา ถ้าไม่มีช่องว่างในการระบายอากาศเนี่ย ลมจะผ่านมาเพื่อควบแน่นไม่ได้เลย ก็จะทำให้ผ้าของเราเนี่ยไม่ได้แห้งตามตัวของเวลาที่เราต้องการครับ
อ๋อ อืม
จะแห้งเฉพาะด้านในครับ ด้านนอกไม่แห้ง
โอเค
ครับ แต่ตัวนี้ครับ เวลาเราใส่ผ้านวมเข้าไปหนึ่งผืนเนี่ย จะเต็มพื้นที่พอดี ก็จะมีช่องว่างระหว่างผ้าครับ ให้อากาศสามารถผ่านแล้วถ่ายเทเข้าไป
อ๋อ
เพื่อเอาความชื้นในอากาศนะครับ เข้าไปควบแน่นในตัวของคอนเดนเซอร์ได้
ครับ อืม
ผ้าเราก็จะแห้งได้สนิททั้งภายในแล้วก็ภายนอก
โอเค
โดยที่เราไม่ต้องเอามากลับผ้ารอบสองรอบสาม
อ่า
นี่คือข้อดีครับ แล้วก็เป็นตัวของจุดเด่นของ BOSCH เลยครับ
สำหรับแกนกลางตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
โอ้ยาวเหมือนกันนะก็ประมาณสักสิบเซนเกือบสิบเซน
เป็น ครับ เป็นแกนเล็ก ๆ ครับ แต่คุณภาพมหาศาลนะครับผม อ่าครับผม
โอเคสำ
ครับแต่ส่วนส่วนเซ็นเซอร์ทุกอย่างนะครับ ก็จะเหมือนกับตัวอ่า heat pump ที่ผมนำเสนอไปเมื่อกี้นะครับ หลักการทำงานเหมือนกันเลย
โอเค
เพียงแค่ตัวของการให้ความร้อนเนี่ยยังอาศัยฮีเตอร์อยู่ พอการอาศัยฮีเตอร์ให้ความร้อนเนี่ยก็จะเกิดปัญหาคือมันก็ยังกินไฟเยอะหน่อยแค่นั้นเองครับแค่นั้น
อ๋อก็แสดงว่าถ้าเป็นระบบควบแน่นด้วยความร้อน
ครับ
เราก็จะมีฮีตเตอร์อยู่ด้านบน
ใช่ถูกต้อง
นะครับ คอยเพิ่มความร้อน
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยพอเอ่อเขาเรียกว่าอากาศหรือว่าไอน้ำมันระเหยขึ้นมา ก็จะทำการกลั่นหรือควบแน่น อันนี้คือเรียกว่าเป็นระบบตัวควบแน่น
ใช่ ใช่ครับ
แต่แตกต่างจากตัว heat pump ยังไงนะฮะเมื่อกี้
ตัว heat pump เนี่ยครับ ถ้าเอาหลักง่ายๆครับ ให้ลูกค้าเข้าใจนะครับ หรือว่าคนที่ใช้งานเข้าใจ ผมจะมองภาพกว้างก็คือเหมือนกับเครื่องปรับอากาศที่อยู่ในห้องนอนเราครับ
อืม
เราปรับครับ ปรับเอาตัวของคอยเย็นที่อยู่ห้องนอนนะครับ ไปไว้ด้านนอก
อ่า
แล้วเอาไอ้ตัวคอยร้อนที่อยู่ด้านนอกครับ ใส่ไว้ด้านใน
อยู่ในเครื่องแทน
ใช่ครับ เป่าลมร้อนเข้ามาครับ การทำความร้อนแบบนี้ครับ จะร้อนช้าหน่อย แต่เวลาร้อนจะร้อนยาวครับแล้วก็นำความร้อนได้เร็วครับพอนำความร้อนออกมาปุ๊บเนี่ยครับไอตัวคอยเย็นที่เราซ่อนเอาไว้ครับ
อ๋อ
เราซ่อนไว้ด้านใน มันจะมีน้ำยาเป็นตัวหล่อเลี้ยงครับ น้ำยาตัวนี้จะทำให้อากาศตัวของหน้า evaporator ที่อยู่ด้านในเย็นอยู่ตลอดเวลาครับ มันก็ทำให้การกลั่นตัวเร็วกว่าตัวระบบควบแน่นผ้าก็จะแห้งเร็วขึ้นครับ แล้วก็กลั่นความชื้นได้มากขึ้น
อ๋อ
ในระยะเวลาที่เท่ากัน
อ๋
ครับ
ด้วยอุณหภูมิที่ต่ำกว่าด้วย
ด้วยอุณหภูมิที่ต่ำ
ถ้าถ้าเป็นตัวนี้อย่างถ้าเกิดเป็นตัว heat pump เนี่ยบอกว่าสูงสุดไม่เกินสักห้าสิบถ้าตัวนี้จริงๆตัวนี้ทำอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่
ใช่ครับ ตัวนี้จะอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบถึงแปดสิบองศา
เจ็ดสิบสูงขึ้นอีกนิดนึงโอเคแต่ถ้าต้องการการถนอมตัวเนื้อผ้าที่ดีที่สุดก็ให้ไปใช้ตัว
ใช่ครับสูงขึ้นมา
heat pump
heat pump ดีกว่าครับผม heat pump ดีกว่า แต่ตอนที่เราซื้อเนี่ยเราอาจจะต้องควักกระเป๋ามากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้ามองเรื่องอายุการใช้งานแล้ว ผมก็ยังมองว่า heat pump ยังไงก็คุ้มกว่า
ครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าผมจะอบอ่าที่บ้านใช้เครื่องซักผ้าเป็นฝาหน้าอยู่แล้ว
ครับ
แล้วอยากจะอบเรื่องของผ้านวม
ครับ
เมื่อกี้ถ้าเป็นผ้าผืนใหญ่เราได้นำคือตัว สิบกิโล
ใช่ครับ
อ่าต่ำสุดเป็นเก้ากิโลเนาะถ้าเป็นเครื่องอบผ้า ถ้าเป็นผ้านวม
ครับ
อบแบบแห้ง ควรจะเลือกกี่กิโลกรัมครับ
แนะนำ เก้า กิโลกรัมนะครับใช่ครับ
เก้ากิโลกรัม
เก้า กิโลกรัมดีที่สุดนะครับเพราะว่าพื้นที่ในการระบายอากาศเขายังมีพื้นที่มากพอนะครับ
โอเค
ที่จะทำให้ความชื้นในตัวของผ้านวมเนี่ยมันระบายอากาศถ่ายเทได้ดีกว่า เพราะถ้าเป็นไซส์
อืม
แปด กิโลก็จะเป็นการซักเสื้อผ้าทั่วไปซะดีกว่าครับการอบเสื้อผ้าน้อยๆหน่อยครับ
อืม แต่ถ้ามีอยู่แล้วจำเป็นก็กลับด้านเอาเนาะเพิ่มระยะเวลาในการอบ
กลับด้านได้ครับกลับด้านได้ ครับ แต่ถ้าลูกค้าที่ใช้อยู่แล้วนะครับ ในไซส์ แปด กิโล แล้วเจอปัญหาว่าอบผ้านวมไซส์ใหญ่ แล้วมันไม่ได้แห้งต้องมากลับผ้ารอบสองรอบสามเนี่ย ผมแนะนำอย่างนี้ครับ เปลี่ยนโหมดในการใช้งานครับ
อ่านี่สำคัญมาก
ปกตินะครับ โหมดที่ลูกค้าใช้เนี่ย ผมมั่นใจว่าต้องใช้เป็นอัตโนมัติ เราจะเปลี่ยนโหมดครับ เราจะใช้เป็นโหมด manual นะครับ
โอเค
ในการอบเฉพาะผ้านวมเท่านั้นนะครับ เป็นตัวของอ่า time program warm นะครับ แล้วก็เลือกตัวของ drying time ตัวนี้ครับ drying time ตัวนี้เนี่ยจะ start เริ่มต้นที่ ยี่สิบ นาทีนะครับ ปรับไปเรื่อยๆครับ run ไปถึง หนึ่งชั่วโมงครึ่ง แล้ว start ไปเลยครับ
อ๋อประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ลองครั้งแรกก่อนแล้วดูครับว่าความชื้นในผ้าเราเนี่ย เราพอใจหรือยัง
โอเค
ถ้าไม่พอใจครับ โปรแกรมตัวเนี้ยมันสามารถตั้งเวลาสูงสุดได้ถึง สาม ชั่วโมง ไม่ต้องกลับผ้าครับ ยังไงก็แห้ง แล้วแห้งสนิทด้วย
อืม อ่าใครมีอยู่ก็ปรับใช้เนาะใช้ให้เป็นเพิ่มขึ้นกับเทคนิคนี้อืม
ครับผม อ่าครับ ครับเป็นเป็น trick idea ในการใช้งานครับ
โอเค
อ่า อันนี้ผมการันตีว่าแห้งแน่ๆ
ได้ก็สำหรับสองรุ่นนะครับ
ครับ
ถ้าใครสนใจตัวระบบควบแน่นนะครับ ก็นี่เลยราคาในงานเนาะอ่าอันนี้ยังไม่ได้ลดนะ เดี๋ยวจะมีราคาท็อปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มีราคาพิเศษให้
แล้วก็อันนี้เป็นระบบที่ปั๊มนะครับโอเค ก็ต่างกันประมาณหมื่นนึง
ใช่ครับหมื่นนิดๆ
นิดๆนะครับแต่ระยะยาวก็ถือว่าคุ้มแหละ
คุ้มกว่าครับผม
นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับหลายๆท่านก็สอบถามเข้ามาเนาะเรื่องตัวเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็อยากได้เครื่องอบด้วยแบบ two in one นะครับ ก็คือ Wash and Dryer นะครับสำหรับวันนี้บอสมีตัวไหนมาแนะนำบ้างแล้ว หลักการในการทำงานเป็นอย่างไรนะครับอ่าแนะนำได้เลยครับ
ครับผมคือในงานนะครับ เราก็เอาตัว Wash and Dry นะครับ เข้ามาสองรุ่นนะครับสองรุ่นที่เรามีเนี่ยก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นซีรีส์สี่
ซีรีส์สี่
ซีรีส์สี่เนี่ยจะเป็นไซส์ของอ่าซักเก้ากิโลครับ แล้วก็อบที่หกกิโลนะครับ อ่า
อ๋อเก้าทับหกนะครับอันนี้อ่า
ครับเก้าทับหกครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับการใช้งานแบบลูกค้าที่เน้นการซักเสื้อผ้าทั่วไปซะส่วนใหญ่นะครับผ้านวมอาจจะซักเป็นบางครั้ง แต่เป็นไซส์ของ Queen Size นะครับอ่าในตัวของฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันด้านหน้าครับ ในตัวโปรแกรมการใช้งานนะครับ เราก็จะเริ่มด้วยโปรแกรมซักด่วน ครับโปรแกรมซักด่วนเนี่ยถ้าเราซักอย่างเดียวนะครับ จะใช้เวลาแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับผม
ซักอย่างเดียวสิบห้านาที
อ่าแต่ลูกค้าสามารถที่จะ dry เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ ฟังก์ชันเสริมพิเศษ อ่าเวลาจะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครับ ในการอบทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอบแห้งพิเศษเนี่ยจะอยู่ที่ สอง ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบ นาที
อืม
อ่านะครับผม โปรแกรมนะครับจะขึ้นมาเป็น auto ครับ ขยับได้นะครับ นะครับ
เพิ่มอ่าระยะเวลาเอา
อ่าเป็นการอบแห้งพิเศษเพิ่มเติมเข้าไปอีก เวลาจะขึ้นมาอีกแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเอง
โอเค
ครับผม ทุกโปรแกรมนะครับที่มีอยู่ในโซนของ ตำแหน่งด้านขวามือของหน้าจอนะครับ จากปุ่ม manual เนี่ยสามารถที่จะ add ตัวของการ dry เพิ่มได้ทุกโปรแกรมเลยนะครับ อ่าตั้งแต่ตัวของโปรแกรมผ้าฝ้ายครับ ซักผ้ารวมนะครับผมจนไปถึงโปรแกรมของการป้องกันภูมิแพ้แล้วก็ไรฝุ่นในเสื้อผ้านะครับ ส่วนตัวของโหมดนะครับ ฟังก์ชันของการ
เรียกอุณหภูมิ
ปรับอุณหภูมิน้ำนะครับ ตัวนี้คือปรับได้ทุกโปรแกรมเหมือนกันนะครับผมอ่ารอบ spin นะครับ ในตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยออกมาให้มีรอบ spin สูงสุดที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบนะครับผม แล้วก็ตัวของการตั้งเวลาล่วงหน้านะ สามารถตั้งเวลาล่วงหน้าได้นะครับ ระยะสูงสุดเนี่ย ยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มนะครับ
โอเคหนึ่งวัน
หนึ่งวันเต็มๆนะครับผม
ไม่เลยแล้วค่อยปล่อยให้ทำงานโอเคกลับมาก็
ใช่ครับอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผม ครับ
เก็บได้เลยเข้าตู้นะครับ
ใช่ครับ เก็บเข้าตู้ได้เลยครับผมเนี่ยผมเซตเวลาให้ดูนะครับ อ่า ไปเรื่อยๆนะครับ พอจบที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ยเขาจะ run การทำงานมาเป็นโปรแกรมอัตโนมัติให้เรา
อ่าโอเค
อ่าเนี่ยครับผม
นี่คำถามก็คือสำหรับรุ่นเก้าทับหกตัวเลขเก้าทับหกจริงๆมันคืออะไรครับ
อ่าตัวเลข เก้าทับหกเนี่ยครับ ส่วนใหญ่เลยลูกค้าจะถามกันเยอะนะครับ เก้า กิโลเนี่ยหมายถึงประสิทธิภาพการซักที่เขาสามารถรองรับได้ maximum ของเขานะครับ แต่การอบเนี่ยเขาจะอบได้ maximum ของเขาครับ คือประสิทธิภาพในการอบเพียง หก กิโลเท่านั้น ลูกค้าก็จะถามต่อไปว่า ถ้าผมใส่ผ้า เก้า กิโลมันจะอบผ้าแห้งไหม จริงๆเขาอบได้นะครับ แต่ประสิทธิภาพการอบเขาอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะแห้งประมาณสัก
อ๋อ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ไปเพิ่มระยะเวลาในการอบเพิ่มเอาอ่า
ใช่ครับแต่ว่าเวลาที่เราอบไปเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องการที่จะ dry เพิ่มเติมนะครับ รุ่นนี้จะออกแบบมาเป็นพิเศษครับ สามารถเลือก dry เพิ่มเติมได้เลย เห็นไหมครับ เวลาก็จะขึ้นมาอีก สอง ชั่วโมงครับ
ครับ
แต่ สอง ชั่วโมงนี้จะมีเซ็นเซอร์ auto ให้ครับ เรากดสตาร์ทไปเนี่ยผ้ามันเหลือความชื้นอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง อาจจะอบไปอีกประมาณสัก สามสิบ นาทีแล้วผ้าแห้งระบบก็จะตัดให้
เพราะมันคำนวณทุกๆครั้งอยู่แล้วตามความชื้นโอเค
ถูกต้อง ถูกต้องครับ นี่คือข้อดีของเขา
ครับ
นะครับผม
ก็มีอยู่สองรุ่นเนาะก็คือถ้าเป็นเก้าทับหกแล้วก็สิบทับหกอ่าตัวตัวนี้เป็นซีรีส์สี่ใช่ไหมครับ
มีสองรุ่น ใช่ครับผม
แล้วนี้เป็นซีรีส์หก
ใช่ครับ
ความแตกต่างคืออะไรนอกจากปริมาณที่จะซักได้มากกว่าหนึ่งกิโลกรัมเนี่ย
โอ้คราวนี้ครับ พอเรามาดูที่ซีรีส์หกเนี่ย รายละเอียดเขาจะเพิ่มเติมเข้ามาเยอะมาก
อ่า
ตัวนี้คือตัวท็อปสุดของ Bosch นะครับ ในตัวของ Wash and Dry
อ๋อ
นะครับ
โอเค
ในตัวนี้ครับ สังเกตดูนะครับว่ายังเป็นการซักที่ สิบ กิโลนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพการอบเนี่ยเพียง หก กิโลเท่านั้น
อืม
นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าประสิทธิภาพการอบผ้าของเขาเนี่ยจะสมบูรณ์มากขึ้นเพราะถังเขาใบใหญ่ขึ้นละ
อืม
แต่เขายังเคลมแค่หกกิโลนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าในท้องตลาดทั่วๆไปที่เราหาข้อมูลครับไซส์สิบกิโลเราจะเห็นว่าเขาเคลมกันที่อบได้เจ็ดกิโลแปดกิโลก็มี
อ่า อ่า
แต่ประสิทธิภาพมันจะไม่เหมือนกันนะ
โอเค
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับ ตัวโปรแกรมตัวนี้จะเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายกว่าซีรีส์สี่นะครับ
ครับ
อย่างโปรแกรมที่เป็นการซัก แล้วก็อบ แบบเร่งด่วนนะครับ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับเสื้อผ้าที่เราอาจจะลืมจริงๆครับ วันพรุ่งนี้เราต้องการใส่แล้วในชุดเก่งของเราเนี่ย
อืม
เราจะใช้เวลาในการซักอบเพียง หกสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ
หกสิบซักและอบ
อบในตัวเลยจบเลยใช่ครับ
จบเลยเก็บได้เลย
เก็บได้เลยพร้อมใช้เลยครับ อันนี้คือข้อดีนะครับที่พัฒนาขึ้นมานะครับ แล้วก็ทุกๆโหมดทุก ๆ โปรแกรมครับที่มีมาให้ตั้งแต่ cotton นะครับ ตั้งแต่ตัวของโปรแกรมเสื้อผ้าที่เป็นผ้าหลายชนิดนะครับผม รวมไปถึงเสื้อผ้าที่เป็นพวกผ้าบอบบางผ้าไหมนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะ add โปรแกรมตัว dry เข้าไปเพิ่มเติมได้เลยครับ ด้วยปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ ปกติเวลาเราเลือกโซนให้มาปุ๊บนะครับ ก็จะเป็น wash อย่างเดียวนะครับ ถ้าเราต้องการ
อืม
dry เพิ่มกด dry เข้าไปได้เลยนะครับผม
แสดงว่าหลาย ๆ ท่านบอกว่า เอ๊ะ ผมซักอบไม่แห้งเลย ก็คือส่วนมากจะเลือกใช้โปรแกรมผิด
มีส่วนในการอ่ามันมีส่วนมากๆครับ
อ่า
ในการเลือกโปรแกรมในการซักและก็อบนะครับ
อืม
จริงๆ ถ้าเราต้องการซักแล้วก็อบแห้งไปในครั้งเดียวนะครับ ผมจะแนะนำลูกค้าเสมอเลยว่าให้แยกตัวผ้าซักต่อหนึ่งรอบนะครับ สมมติว่าลูกค้ามีเสื้อยืดกางเกงยีนนะครับ
อ๋อ
ควรจะเลือกเฉพาะตัวของผ้าบางที่เป็นเสื้อยืดซักเข้าไปก่อน ซึ่งผมก็มองว่าไม่น่าจะเกินหกกิโลครับ แล้วก็กด dry เข้าไปด้วย ระยะเวลาในการซักอบก็จะไม่นานครับ แล้วผ้าที่เราอบออกมาประสิทธิภาพในการอบก็จะสมบูรณ์แบบ
อืม
ครับผมเราก็จะได้ผ้าแห้งสนิทอย่างที่เราอยากได้ ครับผม
อ๋อ โอเค
อ่า
แล้วเห็นว่าตัวนี้ถ้าเป็นซีรีส์หกเนี่ย เขาจะเพิ่มตัวระบบที่เป็นเหมือนกับ detect เรื่องของคราบสกปรก
ใช่ครับผม ตัวนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษครับ จะเหมือนกับเครื่องซักผ้าที่เป็นซีรีส์แปดเลย
อ๋อ
นะครับ ตัวนี้ครับทุกโปรแกรมที่เราเลือกใช้นะครับ ก็จะมีตัวของตัว stain ครับ
ตัวนี้นี่เอง
ครับตัว stain ใช่ครับ
อืม
ฟังก์ชันตัวนี้ครับเราสามารถ add เพิ่มได้นะครับ เป็นการสลายคราบฝังลึกครับที่เราซักยากนะครับ บางทีเราไปออกกำลังกายมีคราบฝังแน่นตามคอตามแขนเสื้อครับ ตัวนี้จะตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับเพียงแค่เราเลือกตัวของคราบที่เราต้องการสลายคราบฝังแน่นเข้าไปนะครับอ่าก็จะมีฟังก์ชันตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาเนาะ
อืม อืม
แล้วก็ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งครับ จะเป็นตัว Hygiene Care ครับ Hygiene Care เนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียครับ หลักการคล้ายกับตัวฟังก์ชันของไซส์เก้ากิโลซีรีส์เลยนะครับ
โอ
ในช่อง้
Pre-wash ใช่ไหม
ใส่น้ำยาใช่ครับช่องใส่น้ำยาเนี่ยจะกลับกันหน่อยหนึ่งนะครับ
อ่า
เพราะว่าปกติ Pre-wash ของซีรีส์แปดจะอยู่ในตำแหน่งด้านซ้ายมือ แต่ตัว Pre-wash ของเครื่องซักผ้าซีรีส์หกเนี่ยครับจะอยู่ในตำแหน่งขวามือนะครับ
อืม
ตัวซ้ายมือนะครับจะเป็นช่องในการใส่ผงซักฟอกหลัก นะครับ ช่องกลางตัวนี้ครับจะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม ส่วน Pre-wash เนี่ยจะอยู่ในช่องนี้นะครับ
สำหรับรุ่นนี้ไม่ได้เป็นการปรับอัตโนมัติถูกไหมใส่ไปแต่ละครั้งเท่าที่เราใช้งาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค <laughs> นี่คือซีรีส์หกนะครับ
อา ครับผม เครื่องจะดึงไปทำงานทั้งหมดนะครับ
ได้ครับ เพราะฉะนั้นคำถามที่บอกว่าเวลาที่เราเลือกเครื่องซักอบแล้ว
อา
ในกรณีที่ผ้าหดไม่หดก็คือต้องมาเลือกเรื่องของคุณสมบัติโปรแกรมในการซักกับตัวเนื้อผ้าด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของชุดชั้นในต่างๆ
ใช่
ไม่ต้องกังวลใจเพราะว่าระบบเขามีโปรแกรมอัตโนมัติให้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับไซส์ เก้า กิโลกรัมเนี่ย แล้วก็อบได้ หก กิโลกรัม ตัวนี้ก็จะเหมาะกับตัวถ้าผ้านวมก็เป็นแค่ queen size พอได้ไหมพอได้เนาะแต่
ครับผม ครับ Queen size พอได้ครับ
king size อาจจะไม่ไหวเนาะต้องปรับ
King size ไม่ไหวครับ King size ต้องเป็นไซส์
โอเค
สิบ กิโลตัวนี้ได้ครับผม
อ๋อ แล้วสำหรับตัว Wash and Dry เนี่ยของ BOSCH นะครับ มันเป็นระบบในการอบแบบไหนครับ
การอบเนี่ยครับยังเป็นการอบด้วยลมร้อนนะครับ เนื่องจากว่าตัว Wash and Dry นะครับไม่สามารถวางระบบ condense ได้นะครับ ระบบ condense เนี่ยจะต้องมีตัวควบแน่นอยู่ด้านในถัง
อ๋อ
ซึ่งถ้าเกิดวางระบบแบบนั้นเนี่ยปัญหาระยะยาวจะเกิดขึ้นทันทีครับ เนื่องจากว่ามันจะมีการรั่วไหลในตัวของทางน้ำนะครับ ก็จะเกิดปัญหาระยะยาว
อื
ตามเรามานะครับ
ม
BOSCH เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของคุณภาพการใช้งานระยะยาวครับ ให้ลูกค้าได้ใช้งานเครื่องอย่างสะดวกสบาย แล้วก็มั่นใจได้ว่าเครื่องจะอยู่กับเราได้นานครับ
อ๋อ
ครับ
โอเค ก็คือถ้าเป็นซักอบของ BOSCH ทั้งซีรีส์สี่และซีรีส์หกเนี่ยเป็นระบบการอบก็คือเป็นเหมือนกับลมร้อนนะครับ
ใช่ครับ ใช่
โอเค แล้วคือเรื่องของเศษผ้าต่างๆ นี่เวลาที่เขากรองนี่เขาจะกรองไงฮะ จะแตกต่างจากรุ่นที่เป็น condense กับ heat pump ไหมฮะ
ครับ คือด้วยตัวของเครื่องนะครับ ถ้าเป็นตัว Wash and Dry นะครับ เศษผ้าที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นน้อยมากนะครับ
อืม
เนื่องจากว่าเวลาที่เขาทำการซักเนี่ย ขั้นตอนในการซักเนี่ยครับ ถ้าเกิดมีขุยผ้าเนี่ยเขาจะ drain ทิ้งไปในท่อน้ำ drain นะครับ สิ่งที่หลงเหลืออยู่เนี่ยจะเป็นตัวของเศษเหรียญ
อืม
เศษวัตถุที่ไม่สามารถ
อ๋อ
drain ทิ้งไปได้กับน้ำนะครับ แล้วขั้นตอนในการ dry ครับจะมีการแยกไรผ้า แต่แยกไรผ้าเนี่ยก็จะมีนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าประสิทธิภาพตั้งแต่การซักเนี่ยมันเกิดไรผ้าน้อยมากแล้ว
อืม
นะครับผม แต่ส่วนใหญ่นะครับ ขั้นตอนของเขาเนี่ยครับ เวลาที่เขาทำการอบผ้านะครับ เขาจะมีช่องระบายอากาศอยู่ในตำแหน่งด้านบนนะครับ
อ๋อ
จะเป่าลมร้อนลงมาจากตัวถังนะครับ
ครับ
พอเป่าลงมาเสร็จปุ๊บนะครับ ช่องในการเก็บไรฝุ่นเนี่ยจะอยู่ที่ช่องด้านล่างตัวนี้ครับ
อืม
ฝุ่นที่เกิดขึ้นนะครับ ปั๊มดูดน้ำตัวนี้ครับ จะทำงานตลอดเวลาเลยนะครับทำงานตลอดเวลานั่นหมายความว่าถ้าเกิดไรฝุ่นปุ๊บก็จะ drain ทิ้งไปเรื่อยๆ drain ทิ้งไปเรื่อยๆ เราจะไม่เจอครับว่าฝุ่นเนี่ยติดค้างอยู่ในตัวเครื่อง
โอเค
ครับผมจะสะอาดอยู่ตลอดเวลาครับอ่านะครับ
อืม
มั่นใจได้ครับว่าเราจะใช้งานเขาได้แบบไม่มีตัวของอ่าการ maintenance บ่อยๆ
ถ้าอย่างนั้นทุกครั้งที่เราซักถ้าสมมติว่าถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะ drain ตรงนี้ทิ้งไหมหรือว่านานครั้ง
แนะนำสักหนึ่งเดือนครับ เราควรจะดูแลครั้งหนึ่ง
อ๋อ โอเค เพราะที่เหลือในเศษก็จะเอ่อไปกับตัว drain ปกติอยู่แล้ว
ถูกต้องครับผมถูกต้องครับ
โอเค ก็ทั้งสองรุ่นเนาะ อันนี้ทั้งซีรีส์สี่แล้วก็ซีรีส์หก
ครับทั้งสองรุ่นครับ หลักการเดียวกัน ครับผม
โอเค ส่วนที่เหลือก็จะเป็นรุ่นปกติทั่วไปนะครับ อ่า โอเค ขอบคุณครับครับผม
ครับผม